เฮ้เฮ้สวัสดีจากสวีเดนค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการขึ้นรูปขนมปังนะคะ ซึ่งขนมปังทุกตัวอยู่ตรงนี้นะคะ อ้อมทำขายที่ประเทศสวีเดนค่ะทุกคน มาดูนะว่าเรามีวิธีการขึ้นรูปยังไงบ้างนะคะ วันนี้จะมีทั้งไส้น้ำสลัด โบราณแล้วก็หมูหยองด้วยนะคะ ดูกันเพลินๆนะคะ เผื่อเอาไปปรับใช้ได้ ไส้แรกนะคะจะเป็นไส้หมูหยองน้ำสลัดโบราณค่ะ ใครจะสะดวกปาดครีมแบบนี้ก่อนแล้วค่อยใส่หมูหยองหรือว่าใส่หมูหยองก่อนแล้วค่อยบีบครีมใส่ตรงหน้าขนมเอ่อหมูหยองนะคะ ก็ใช้ได้เลยแต่ว่าวิธีการของแม่อ้อมก็คือจะใส่ครีมลงไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันเลอะเนาะ แบบนี้นะคะ ทำเป็นเกลียวแล้วก็ เก็บงานนะคะ ขนมปังเราจะได้ไม่ฉีกเด้งออกมาเด้อเวลาที่ เอ่อ เขาฟูตัวนะคะ ไส้ที่สองเลยเป็นไส้ที่ได้รับความนิยมมากทุกคน หมูหยองพริกเผานะคะ ไม่ว่าจะไทยหรือสวีเดนเนี่ยเป็น ไส้อันดับหนึ่งเลยที่คนคนไทยเราจะทานกันนะคะ แล้วก็จะตัดเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับไส้หมูหยองน้ำสลัดโบราณเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พยายามดึงให้ตึงๆนะคะ เวลาที่เราม้วนเนาะ ให้เนื้อขนมปังเขาแน่นนะคะทุกคน เวลาม้วนไปเนี่ยขนมปังเราจะได้ไม่เป็นโพรงข้างในนะ แต่เวลาที่เขาติดกันเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็ใส่กระดาษรองเอ่อรองถาดนิดนึงนะ เพราะว่าจะมีไส้เยิ้มออกมานะคะ เดี๋ยวจะติดตรงพิมพ์เราค่ะ ไส้ต่อไปเลย รีดแป้งลักษณะเหมือนกันก็จะเป็นไส้ฝอยทองนะคะ อันนี้คือฝอยทองทำเองนะทุกคน ใช้ไข่ไก่นะคะ ข้อดีของการทำ ไข่ไก่ก็คือ มันจะไม่คาวนะคะ แล้วก็เนื้อจะไม่แข็งนะ เนื้อสัมผัสจะไม่แข็งนะคะ อันนี้คือเป็นข้อดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือการที่ใช้ไข่ ไข่ไก่เนี่ย มันจะทำให้เราแบบโรยฝอยทองยากมากๆ และมันจะต้องใช้เทคนิคเยอะมากนะคะ อ่ะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นไส้ เผือกนะคะทุกคน ไส้เผือกเราก็จะเป็นเป็นการห่อแบบนี้เนาะ แล้วก็ห่อไว้ห่อไส้ไว้ข้างในนะคะ แล้วก็รีดแป้งเนี่ยให้เป็นแผ่นแบบนี้เลย ตามในคลิปเลยค่ะ
อ้อมก็จะหมุนเป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เราหมุนเป็นเกลียวแบบนี้นะทุกคน เวลาที่เราอบออกมาแล้วมันจะสวยมากเลย อันนี้คือเป็นเป็นเป็นการขึ้นรูปที่อ้อมชอบมากๆเลยนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ นี่คือไส้เผือกเนาะ แล้วก็จะใส่เข้าไปสองชิ้นในหนึ่งพิมพ์นะคะ แบบนี้เนาะ
หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นไส้ถั่วแดงค่ะทุกคน อันนี้ไส้ถั่วแดงก็เหมือนลักษณะคล้ายๆกันกับไส้เผือกเลยนะคะทุกคน ก็ทำแบบนี้เนาะ รีดให้เป็นแผ่นออกมานะคะ ให้บางที่สุดเท่าที่เราจะทำบางได้นะคะ แต่ไม่แบบ ไม่ถึงจนขนาดที่ให้แป้งขาดนะทุกคน อันนี้เราก็จะ ทำเป็นเกลียวนะคะ เปียนะ ถักเปีย แล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะ อย่าลืมเก็บปลายนะ อย่าลืมเก็บริมนะคะ เดี๋ยวเขาจะ เอ่อ ยืดออกมานะ ไม่สวยนะคะ เก็บริมนะ อันนี้จะทำให้ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นไส้ถั่วแดงเนาะ ไส้ถั่วแดงนะคะ ขึ้นรูปก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะทำให้ดูอีกแบบหนึ่ง เป็นเกลียวแบบนี้ ถักเปียสองนะคะ แล้วก็มารวบ นี่แบบนี้เลย
เวลาไปอบเสร็จแล้วเนี่ย สวย เอ่อ ลายเนี้ยจะสวยนะคะ ต่อไปก็เป็นไส้มะพร้าวนะคะ รีดแป้งให้บางเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ไส้มะพร้าวลงไปค่ะ อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะคะ แต่อย่าให้ตัวเองขาดทุนนะ <laughs> แล้วเราก็จะม้วนนะคะ ตัวนี้ก็จะง่ายๆนะคะทุกคน พับมาคล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าอย่าลืมเก็บปลายนะคะ แล้วเราก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัด อ่า แล้วก็วางเรียงไปแบบนี้ สวยงามนะคะ แล้วเราก็พักแป้งให้ขึ้นฟู แล้วเราก็เอาไปอบ เวลาอบเสร็จอย่าลืมทาเนยหลังจากอบเสร็จนะคะ มันจะทำให้ขนมปังเรานุ่มขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยววันหลังจะมาแจกสูตรแชร์สูตรนะคะ วันนี้ดูวิธีการขึ้นรูปก่อน บ๊ายบาย